พี่ๆรู้ไหมครับว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าการโดนฝน ไม่ได้ทำให้เป็นหวัด ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยก็จะได้ยินผู้ใหญ่บอกว่าอย่าโดนฝนเดี๋ยวเป็นหวัด ถ้าตากฝนกลับบ้านก็ให้รีบสระผม ในความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์นะ เขาก็บอกว่าที่เชื่อกันมาว่าตากฝนแล้วเป็นหวัดเนี่ยเป็นความเชื่อ มันไม่มีหลักฐานสนับสนุน เหตุผลโดยทั่วไปก็คือว่าการเป็นหวัดเนี่ยเราจะเป็นเพราะว่าเชื้อไวรัส ดังนั้นถ้าเราจะเป็นหวัดเพราะตากฝนก็แสดงว่าในน้ำฝนเนี่ยต้องมีเชื้อไวรัส ซึ่ง ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าน้ำฝนมันไม่ได้เป็นพาหะของเชื้อไวรัส และวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าถ้า ฝนตกแล้ว มันจะเป็นหวัดมันเป็นอันตราย เด็กสมัยก่อนที่ชอบเล่นน้ำฝนเนี่ยก็คงจะเสียชีวิตไปหมดแล้ว ไวรัสต่างๆโดยทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้า เพื่อที่จะให้น้ำฝนนำไวรัสตกลงมาติดกับน้ำแล้วก็มาติดกับคนบนพื้นดินได้ฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็คิดว่าโดนฝนแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นหวัด คือเขาไม่คิดเลยแล้วกันแต่เขาคิดว่า หนาวแล้วจะเป็นหวัด ซึ่งคนไทยนอกจากเจ้าสาวจะกลัวฝนแบบเพลงพี่เต๋อแล้วเนี่ยนะบ้านเรามันร้อนเราก็ไม่น่าที่จะกลัวอากาศหนาวแบบฝรั่งหรอกว่าหนาวแล้วจะเป็นหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าอากาศหนาวน่ากลัวกว่ามาก แต่ไม่ได้น่ากลัวตรงๆแบบที่หนาวแล้วจะทำให้เราเป็นหวัด เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วคนที่นอนห้องแอร์ก็คงจะเป็นหวัดกันไปหมดแล้ว ทีนี้อาจจะมีคนรู้สึกค้านว่า อ้าวเราก็เคยเห็นคนที่โดนฝนแล้วเป็นหวัดนะ ถ้าจะตอบแบบวิทยาศาสตร์เลยก็คือว่า มีคนอีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ที่โดนฝนแล้วไม่เป็นหวัด ดังนั้นมันน่าจะมีตัวแปรอื่นที่ทำให้คนตากฝนแล้วเป็นหวัดไม่ใช่เรื่องฝนอย่างเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่โดนฝนคนนั้นมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ แล้วก็จริงๆก็อาจจะไม่ได้เป็นหวัดจากการที่โดนฝนตรงๆ เพราะว่าในหน้าฝนเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นหวัดสูงขึ้น มีปัจจัยให้เชื้อหวัดแข็งแรงและแพร่กระจายมากขึ้น เช่น อุณหภูมิที่ต่ำลง การมีฝนตกกระทบพื้นผิวต่างๆ อาจจะทำให้ละอองเชื้อหวัดที่ค้างอยู่บนพื้นผิวเหล่านั้นเนี่ย มันกระจายได้มากขึ้น และยังไม่นับปัจจัยเชิงพฤติกรรมของมนุษย์ในเมืองที่เวลาหน้าฝนก็มักจะไปกระจุกตัวรวมกันอยู่ในอาคาร หรือก็ยืนเบียดเสียดกันในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพื่อหลบฝน ทั้งหมดเนี่ยก็นับ เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการติดหวัด อันนี้ก็เหมือนเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคมในช่วงโควิด-19 นะ